สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาลอง คือผมเลี่ยมหลวงพ่อเงิน เนี่ยนะครับ พระ รูปหล่อลอยองค์ หลวงพ่อเงิน ผมปิดไฟนิดนึงน่าจะชัดกว่า นะครับ เป็นสร้างโดยหลวงพ่อเตียง วัดเขาลูกช้างพิจิตร อ่าทีนี้ผมจะลองแบบนี้นะครับ ผมจะลองไม่ใช้ใบ ใบใบปัดผ้ามอเตอร์หินเจียนะครับ สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้น นะครับ อยากให้ลองวิธีนี้ นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้เปล่านะครับ แต่ อยากให้ลอง องค์นี้แกนกลางนะครับ แกนกลางหลังจากตัดเสร็จ ตรงนี้หลังจากตัดเสร็จ สมมุติว่าเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ ตัดเสร็จ ผมจะลงด้วยกระดาษทราย อันนี้เบอร์สามร้อยห้าสิบ ก็เอามาแปะกับ ไอ้แผ่นยางรองพระครับ ที่เขารองใส่กรอบพระนะครับ เสร็จก็เอามาขัด นะครับ ขัด ขัดให้เรียบร้อยนะครับ ขัดเพื่อลบรอยรอยตะไบ ขัดด้วยกระดาษทรายเบอร์สามร้อยห้าสิบเสร็จ ผมจะใช้มีดขูด ก็ ก็ใช้อันนี้นะครับ ไอ้กรรไกรนี่แหละ กรรไกรที่ตัดพลาสติกนี่แหละ ขูดนะครับ ขูด นะครับ ขูดเสร็จก็ถ้ามีกระดาษทรายเบอร์สักหกร้อยนะครับ ก็ไปขัดน้ำอีกทีหนึ่ง นะครับ ขัดน้ำแล้วเขาก็จะ อ่า เขาก็จะเรียบนะครับ ทีนี้ก็มา ขัด สมมุติว่าอันนี้คือแกนด้านในนะครับ ขัดด้วยผ้าตัวเนี้ย นะครับ ผ้าก็ต้องใช้ยายาขัดด้วยนะครับ ยาเนี่ยผมใช้ของไอ้อะไรนะ ไฮฟินหรือเปล่าไม่รู้นะครับ สีขาว ไฮฟินนะครับตัวนี้ ก้อนละเท่าไหร่ร้อยกว่าบาท ผมว่ามันโอเคนะครับ ก็ลองขัดดูนะครับ เนี่ยขัด เอายาถูกับผ้าแล้วก็ขัดนะครับ ค่อยๆขัด แล้วท่านก็ลองดูว่ามันใสไหมนะครับ กรณีนี้ก็คือ อ่า ขัดแกน แกนกลางนะครับ ก็คือแกนกลางเนี่ยท่านต้องทำให้เรียบมาก่อนนะครับ ขัดนะครับ ใสนะครับ ขึ้นเงาเลยตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ขัดตัวนี้ก็ใสนะครับ ขึ้นเงาเลยแกนด้านล่างนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ขัดจะด้าน อันนี้ขัดแล้วก็จะเงาเงาถ้าท่านสังเกตนะครับ ก็ขัดไม่นานเท่าไหร่ ทีนี้จะมาลองขัดตัวนี้ครับ ตัวนี้ พระเลี่ยมเสร็จเรียบร้อย ตัดเรียบร้อยนะครับ ผมขัดด้วย กระดาษทราย ก็ลงตัวนี้ก่อนนะครับ เบอร์สามร้อยกว่าเนี่ยตะบงตะไบให้เรียบร้อยแล้วก็ลงกระดาษทรายเพื่อลบรอยนะครับ ลงกระดาษทรายเบอร์สามร้อยห้าสิบ สามร้อยยี่สิบเนี่ยลงไปก่อนนะครับ ขัดแล้วก็เก็บด้วย กระดาษทรายฟองน้ำนะครับ ขัดไปแล้วก็ ไปขัดน้ำด้วยเบอร์หกร้อยอีกทีหนึ่งนะครับ ขัดน้ำด้วยเบอร์หกร้อย ถ้าจะให้ดีก็ ทา ทาน้ำยา นะครับ เพื่อลบรอยขนแมวเอาให้ชัวร์นะครับ อ่า อืมครับ ป้ายโดยน้ำยา ขอบขอบหูเนี่ยนะครับสำคัญ ขัดแล้วมันจะใสไม่ใสเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่าเราเก็บหรือลบรอย รอยตะไบรอยขีดข่วน หมดหรือเปล่านะครับ ถ้าลบหมด ป้ายน้ำยามันก็พอจะเห็นแล้วล่ะว่ามันใสๆแล้วล่ะ แต่มันไม่ มันไม่ค่อยเงา ก็มาขัดด้วยยาขัดอีกทีนึงก็จะเงา เนี่ยนะครับ แล้วก็ทิ้ง ทิ้งไว้ให้น้ำยาแห้งนะครับ อ่า ต้องบอกก่อนว่า ตรงนี้มันจะเงา มันจะใสได้ก็คือ น้ำยาประสานอะคริลิก นะครับ ที่เวลาเราเลี่ยมที่เราประกบฝาหน้าฝาหลังเสร็จเรียบร้อยเนี่ย มันต้องแห้งสนิทนะครับ อย่างใครเดินน้ำยาหนาเนี่ย ทิ้งข้ามวันไว้เลยครับ อย่างนี้ผมก็ทิ้งข้ามวันไว้ เพราะผมเดินน้ำยาหนานะครับ การเดินน้ำยาบางสำหรับมือใหม่ก็อาจจะเป็นเรื่องยุ่งยากนิดนึง ถ้าใครไม่รีบก็แนะนำให้เดินน้ำยาแบบหนาๆไปก่อน เดินน้ำยาหนาก็คือไอ้ใบมีดตัวนี้นะครับ มันก็จะหนานิดนึง แต่ถ้าเดินน้ำยาบางลงมาก็ไอ้ใบมีดเดินน้ำยาตัวเนี้ย ไอ้ cable tie หรือลวดรัดที่เป็นโลหะร้านยี่สิบบาทนะครับ ได้ต้องหลายอันยาวๆนะครับ มาตัดแบ่ง อันนี้ก็บางใช้ได้นะครับ ก็เดินน้ำยาก็จะบาง ทีนี้ถ้าใคร มืออาชีพแล้วเขาก็จะค่อยๆรีดน้ำยานะครับ เดินแล้วก็ไล่รีดน้ำยาไป ก็จะแห้งเร็ว นะครับ สัก สิบยี่สิบ นาทีก็น่าจะตัดหูตัดห่วงได้นะครับ อ่า ตอนนี้น้ำยาก็พอจะแห้งแล้ว เดี๋ยวผมขัดให้ดูข้างนึงก่อน ตอนนี้มันยังด้านๆอยู่ นี่นะครับ ตรงนี้มันยังด้านๆอยู่ ผมขัด นี่ผมก็เอาผ้าเช็ดหน้าเก่าๆนะครับ บิดม้วนนะครับ ถู ลองดูนะครับ ถ้าเราไม่มี มอเตอร์ ที่ใช้ใบผ้าปัด เราก็ใช้อันนี้ก่อน สำหรับมือใหม่นะครับ ยังไม่ต้องรีบ ไปซื้อ ถูไปถูมานะครับ ถูให้ได้ฉากด้วยเนาะ ตรงหูนะครับ ก็อาจจะใช้ผ้าเล็กกว่านิดนึง อันนี้สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่มี หินเจียไอ้มอเตอร์ปัดนะครับ อัดน้ำยาเข้าไป มันจะขัดยากนิดนึง มันไม่เหมือนขัดแกนกลาง แกนกลางเนี่ยเราขัดจากด้านใน มันบังคับไม่ให้หลุดไปไหน อันนี้ขัดด้านนอก ก็โอเคนะครับ ผมว่ามันก็ได้อะนะครับ แต่มันจะเสียเวลานิดนึงนะครับ อันนี้ยังไม่เงาเท่าไหร่นะครับ คือถามว่าความเงาเนี่ยสู้ไอ้ หินเจียไอ้ใบผ้าปัดได้ไหม ก็คงจะไม่ได้น่าจะเร็วกว่า อันนี้ก็ต้องใช้ แรงใช้ เวลานิดนึงนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับมือใหม่ ผ้าตัวนี้ก็อาจจะมีหลายๆขนาดหน่อยนะครับ ไปซื้อไอ้ ผ้าที่ใช้ถูพื้นนะครับ ที่เป็นไม้ม็อบอะร้านยี่สิบบาทอะนะครับ มันจะเป็นเส้นๆ เอาที่ยังไม่ได้ใช้นะครับ ไปซื้อมาใหม่แล้วก็อันนั้นก็ได้ เพราะว่ามันสามารถแบ่งเป็น เส้นเล็กๆอย่างนี้ได้นะครับ อันนี้เชือกไปรษณีย์นะครับ อันนี้ก็ขัดตามหู ขัดพวกนี้ได้ นะครับ ยิ่งเส้นเล็กต้องกดเบาๆนิดนึง ถ้ากดแรงๆเนี่ย เป็นรอยกินเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมก็จะไปปัดมอเตอร์ต่อนะครับ ทำให้ดูเฉยๆ มันก็ก็ได้นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ขัด ก็พอได้อยู่นะ นะครับ ถ้าชอบรบกวนกดติดตามนะครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้หน่อยนะครับ จะขอบคุณอย่างสูง แล้วพบกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ